บ้างหรือเปล่า
ดูทาง
อันนี้คือการตื่นเต้นนะครับ
ดูทาง
ผมจับไว้นะอย่าปล่อยมือนะ
โอ้เย่
โอ้โอ้
โอ้โห ไอ้เหี้ยจับยาก
เอามันแค่
กุ๊บกั๊บครับ กุ๊บกั๊บครับกุ๊บกั๊บ
เละเละ
กุ๊บกั๊บ
ดูไปดูข้างหลัง
อัดเอาเดี๋ยว
ตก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 
ตัดต่อได้ อุ้ยลายนี่แหละลายนี่แหละเฮ้ย
ตก เอ้ย
อะไรกันเนี่ย ไอ้เหี้ยลายเมื่อกี้เสียวว่ะ
เออ
มันเหมือนจะคว่ำอ่ะเฮ้ย
เออ โอ้ยนั่นเขาขึ้นมาเองวะนะ โอ้โหไปฝาตก เอ้ย ปูนดีปูนดีแข็ง โอเค
เฮ้
โอ้
very good
ย โอ้
หาได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ เมื่อกี้คุณดูก็คว่ำไปแล้ว
มันจะคว่ำอ่ะ
เอียงขนาดนั้น
ที่ไปกระเลย เป็นไงอ้วนเหรอ เป็นไงเสียวไหม
ยอด
ได้อยู่ ได้อยู่
น้ำมันขึ้นลงช้า
อืม อ้วนยืนกูว่า เนี่ย มันโยกซ้ายขวาได้
โอ้โห
จะไหล
แขนต้องเงิน
อะไร
ขาหลักต้องแข็งแข็งโอ้ยสบาย
อุ้ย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  อุ้ยอย่างเงี้ยเราก็ก่อนแล้วเรื่องก่อนแล้วเดี๋ยว
บุญจับไว้นะ
เฮ้ยปูจับไป
จับไว้นะ
หลุดนะ
ลื่นนะตรงเนี้ย เออไม่ลื่นไม่ลื่น ไม่ลื่น
แข็งนั้นมันลุยลุยลุย เออโคตรแจ๋วเลย เออ เวฟก็ขึ้นได้
แต่คุยอะ
แจ๋ว ไป หมดแล้ว